ไม่ได้ไม่ได้ นะครับแล้วก็ ยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องๆถือว่าวิทยาลัยเนี่ยก็มีคุณภาพสร้างคนขึ้นมาและเก่งนะครับสร้างคนแล้วก็บังเอิญว่าได้มาอยู่จังหวัดตรังแล้วก็ได้ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภาคท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง แล้วก็อ้าวแล้วก็ถามว่าแล้วเงินไม่หมดเหรอไม่หมดครับเดี๋ยวเราก็อาจจะมีของชำร่วยขึ้นมาแล้วก็ขายนะครับอันนี้ก็เหมือนธุรกิจน้องเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยก็ต้องคิดต่อว่าเมื่อเรา ได้อันนี้ให้เขาฟรีเนี่ยเราจะได้อะไรกลับมาแล้วเราก็มีหนึ่งจะขายจะทำเรื่องเสื้อเมื่อก่อนเราขายเสื้อ15วันเราขายไป 3,000 กว่าตัวเมื่อปีที่แล้วนะหลังจากนั้นเราจะทำการโครงการต่อบังเอิญติดโควิดอเล็กเนี่ยนะครับก็เป็นกรรมการสมาคมนะครับเราก็คุยภายในสมาคมว่า โครงการอันนี้เราจะทำในนามสมาคมแล้วก็ขับเคลื่อนจังหวัดตรังนะครับคือได้กับได้นะครับแล้วก็ฝากน้องๆช่วยประชาสัมพันธ์ใครมาตรังจะทำเรื่องนี้ก็แจ้งมาตอนนี้เหมือนทางนี้ก็ ประสานทางอเล็กมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอเล็กก็จะเชื่อมต่อให้นะครับหรือว่าฝากทางผ่านพี่บรรจงมานะครับได้หมดครับ ท้ายสุดก็ขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งคิดว่าโครงการอันนี้เนี่ยน้องจะได้เรียนรู้อีกเยอะ
นะแล้วก็ มีการคุยกันในเรื่องของปัญหาของสภาพแวดล้อม ซึ่งก็บอกเขาไปแล้วว่าจริงๆปัญหาตอนนี้ มันจะติดตัวเขาไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเขาจะ จบไปทำงานแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีก10 ปี 20 ปีข้างหน้า ปัญหาเหล่านี้ก็ยังมีและอาจจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะเป็นเรื่องที่เขาต้องตระหนักตั้งแต่วันนี้นะครับมันอยากให้พวกเรา หันกลับมามองตัวเอง แล้วก็มองรอบๆว่าจริงๆแล้วแม้กระทั่ง คนในชุมชน
จังหวัดตรังอย่างไร ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่บรรจงด้วยครับ
แนะนำให้รู้จักอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอยินดีท่านต้อนรับท่านผู้การนะครับของโรงเรียนบริหารธุรกิจวิทยา นะครับ แล้วก็คณาจารย์แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ เข้ามาสู่บ่อหินฟาร์มสเตย์ นะครับบ่อหินฟาร์มสเตย์เราจอดรถมาปั๊บเนี่ยเราสงสัยไหมว่าเอ๊ะเรามาที่นี่ทำไม อาจารย์ได้บอกว่า อาจารย์บอกพวกเราไหม หรือว่าหลอกให้เราขึ้นรถ สิ่งหนึ่งที่เราทำวันนี้ที่เรากำลังจะตั้งใจจะไปก็คือปลูกป่า เราคิดว่าเราทำความดียังครับ โอเคเนาะ